วันนี้มีหลายคนมาจากวังหลวง และมีภิกษุจากที่อื่นๆด้วย พวกเขาอยากถามและแสดงความเป็นห่วงท่าน
ท่าน สอนให้พระทุกรูป ใช้ชีวิตความเป็นอยู่เรียบง่าย ไม่มี ความรู้สึกอยากมีอยากได้ แต่วันนี้ ข้าต้องการที่จะเสนอ กฎ5 ข้อแก่ท่าน เพื่อที่จะ ให้ภิกษุทั้งหมด ที่ใช้ชีวิตเรียบง่าย ได้อย่างมั่นใจ ไม่มีเรื่องมากังวล ข้อหนึ่ง ควรมีกฎ ให้ภิกษุ อาศัยในป่า การอาศัย ในหมู่บ้าน หรือค้างคืน ควรจะถูกห้าม ข้อ2สิ่งที่ภิกษุได้รับ จากการบิณฑบาตนั้น ภิกษุควรฉันแต่สิ่งที่ได้มา ไม่ควรจะ รับนิมนต์จากคนอื่นเพื่อฉันเพล ข้อ3ภิกษุ ควรเย็บจีวรที่ฉีกขาด และสวมใส่จีวรเดิม เท่าที่มีอยู่ โดยไม่ควรรับจีวรที่เป็นของถวาย จากคนอื่น ข้อ4ภิกษุควรจะ หลับนอนใต้ต้นไม้เท่านั้น ไม่ควรนอนในบ้านหรือในกระท่อม และข้อที่สำคัญที่สุด นั่นก็คือข้อ5ภิกษุทุกรูปนั้น ควรที่จะ ฉันแต่ มังสวิรัติเท่านั้น
เทวทัต เราไม่ยอมรับและไม่อาจตั้งกฎ ตามที่เจ้าต้องการได้ ภิกษุใด ที่อยากอาศัยอยู่ในป่า พวกเขาย่อมสามารถทำได้ ที่เหลือ สามารถอยู่ในหมู่บ้านหรือในเมืองได้ ภิกษุใด ที่อยากจะฉันอาหารเพียงมื้อเดียว ย่อมไม่รับนิมนต์เพื่อฉันเพลได้ ภิกษุรูปอื่นๆสามารถรับนิมนต์ ให้ไปฉันอาหารได้ตามใจ ภิกษุใด ที่ต้องการที่จะป่าเย็บเครื่องนุ่งห่ม และห่มจีวรแบบนั้นก็ย่อมทำได้ แต่ที่เหลือที่ได้จีวรมาจากการถวายไม่ควรรับมาเกิน3 ผืน ภิกษุใด ที่ต้องการจะนอนหลับใต้ต้นไม้ ก็ย่อมที่จะ ทำได้เช่นนั้น ส่วนที่เหลือ อยากนอนในบ้านหรือกระท่อมก็เชิญ มันคือสิทธิ์ของพวกเขาเทวทัต ภิกษุใด ที่อยากฉันมังสวิรัติ ย่อมมีสิทธิ์ฉันได้แต่คนที่ ไม่อยากฉันมังสวิรัตินั้น พวกเขาไม่ต้องฉันก็ได้ แต่ต้องไม่ฆ่าสัตว์ เพื่อที่จะนำมาทำเป็นอาหารฉันกัน เทวทัต ในระบบที่เป็นอยู่นี้นั้น ภิกษุ ย่อมมีโอกาสได้สัมผัสกับคนธรรมดาทั่วไป และได้ มีโอกาสที่จะเผยแผ่ศาสนาให้ก้าวไกลออกไป
เจ้ากำลังติข้อเสนอของข้า
เจ้านั่นแหละที่ติเทวทัต
ข้ากำลังพูดกับพุทธะ ตกลงว่าเจ้า จะไม่รับข้อเสนอของข้า อย่างนั้นใช่ไหม
เทวทัต ข้อเสนอที่เจ้าว่ามานั้น เรารับเอาไว้ไม่ได้
ภิกษุเทวทัต รู้หรือเปล่าว่ากำลังทำอะไรอยู่
นี่เจ้าพูดกับ พี่ชายของเจ้าแบบนี้เลย อานนท์
คนเรานั้นวัดที่การกระทำ เจ้าทำอะไรที่สมกับเป็นพี่ชายบ้างล่ะ เจ้ากำลังหลงผิดเจ้าจะพาสำนักหลงผิดใช่ไหม
ข้าน่ะ จะให้แนวทางใหม่ แก่คนรุ่นใหม่ ความคิดใหม่ แล้วมันอะไรกัน กลับกลายเป็นว่า ถ้าใครแสดงความเห็นใดต่อพุทธะ เท่ากับดูหมิ่นเขาซะหมดเลย
พุทธะอยู่เหนือการดูหมิ่นทั้งปวง แต่พุทธะปฏิเสธข้อเสนอทั้งห้าของเทวทัตนะ ทำไมล่ะ ก็เพราะว่า กฎของเทวทัตเข้มงวดกว่าพุทธะ หากภิกษุทุกรูป ใช้ชีวิตเหมือนคนธรรมดา มันจะไม่เกิดหายนะเหรอ พุทธะคือประตูระหว่างคนธรรมดากับความรู้อันสูงสุด หากคนธรรมดาถูกเพิกเฉย หลายคนต้องถูกกีดกันจากความรู้อันสูงสุด เจ้าไม่เข้าใจเรื่องนี้เหรอ
เจ้ามันคนหัวอ่อน หัวอ่อนจริงๆ แต่จำไว้ว่าการบำเพ็ญตบะมันยาก และเข้มงวด และเราทุกคน จะเดินตามทาง ที่เข้มงวด
ตกลงว่าเทวทัต จะแยกตัวออกไปสินะ
เทวทัตหว่านหนามลงดิน แล้วเขาจะได้ผลไม้อะไร
อานนท์ เมื่อเจ้าเข้าใจดีแล้ว ทำไมยังหมองใจอีกเล่า
พุทธะ ท่านควรประกาศว่า เทวทัตไม่ใช่สมาชิกของสำนักนี้แล้ว เขาชี้นำทางผิด
มหากัสสปะ ข้าจำได้ว่าเจ้าเคยพูดจายกย่อง เทวทัตอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่แล้วพุทธะ ข้าเคยยกย่องเขาจริง แต่นั่นน่ะเป็นเพราะ พฤติกรรมและการบำเพ็ญตบะของเขา
แต่ตอนนี้เนี่ยเจ้าพูดจาว่าร้ายเทวทัต เจ้าพูดความจริงหรือเปล่า
ข้าพูดจริง
เราอยากรู้เพียงเท่านี้แหละ ดังนั้น ไม่ว่าจะเกิดอะไร ขอเพียงยืนหยัดความจริงเอาไว้
วันพรุ่งนี้เช้าเหล่าภิกษุที่นี่จะประกาศว่า เทวทัตกำลังหลงผิด เขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับสำนักแล้ว
ทำไมพวกท่านถึงเงียบไปล่ะ ทำไมท่านกับท่านสารีบุตรไม่พูดบ้าง
พุทธะ โมคคัลลานะกับข้า จะไปร่วมสำนักของเทวทัต โคปาลี เจ้าจะต้อง ดูแลสำนักแทนข้า ตอนที่ข้าไม่อยู่
โอ้ได้ครับ
อย่าลืมเลย
ครับ
เขา จากนั้นเขาฝากนมไว้กับเพื่อนและจากไป เพื่อนบีบมะนาวใส่นม ทำให้เป็นนมข้นขึ้น และเอามาทำจนกลายเป็นเนย เมื่อคนเลี้ยงวัวกลับมาเห็นนมของเขาที่กลายเป็นเนย และเพื่อนของเขาอ้างว่าเนยนั้นเป็นของตัวเอง มันถูกหรือเปล่า
ไม่อะ
คิดดู ไม่มีนมแต่แรก มันจะเป็นเนยได้ยังไง พุทธมุนีของเรา ท่านรอบรู้และงดงาม ท่านต้อนรับทุกคนและไม่เคยอ้างสิทธิ์อะไรทั้งนั้น เขาให้ทุกอย่างกับเพื่อนด้วยรักและไว้ใจ แต่เพื่อนของเขา เพื่อนก็กลับเป็นโจร คนเลี้ยงวัวคือพุทธะ และเพื่อน ก็คือเทวทัต พุทธะพบความจริงอันสูงสุด ผ่านการตรัสรู้ส่วนเทวทัตนั้นพยายามแอบอ้างสิทธินั้นเป็นของตน
พวกเราทั้งสองคน จะกลับไปหาโคตมะพุทธะเดี๋ยวนี้ท่านมาทางผิดท่านเลือกทางเดินผิด ด้วยความรัก เราจึงมาช่วยชี้ทางที่ถูกให้
เมื่อข้า และภิกษุสารีบุตร เห็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องเกิดขึ้นเราจึงอยากเปลี่ยนใจของท่านและพาท่านกลับไป พุทธะไม่ถามเราสักคำว่าทำไมถึงออกจากสำนักของเขา เขาไม่เคยที่จะ ตั้งคำถามพวกเราสักคำ และไม่เคยสงสัยในสิ่งที่เราทำ
เพราะคนอย่างพุทธะมีเพียงหนึ่งเดียว ศากยมุนีโคตมะพุทธะก่อตั้งสำนักของเขาด้วยความรัก ทุกคนจับนิ้วมือของเขาเพื่อหวังจะหลุดพ้นจากความทุกข์ หลุดพ้นจากการเกิดแก่เจ็บตาย มันจึงน่าเศร้า ที่ต้องเห็นสำนักแตกแยกทั้งที่เขายังอยู่หากพวกท่านอยากกลับไปพร้อมเรา เราก็ยินดี
เดี๋ยวก่อนท่าน เราอยากกลับไปพร้อมท่านเราจะมีอาจารย์คนอื่นนอกจากพุทธะได้ยังไง นี่ พวกเขาจะไปไหนกัน นี่ ท่านจะไปไหนอ่ะพวกท่านจะไปไหนกัน
เราจะกลับไปหาพุทธะพวกเขาเปิดตาเราอีกครั้งพวกเขาชี้ทางที่ถูกต้องเราลาละ
พวกหลอกลวงทรยศพวกเจ้ากล้าแทงข้างหลังท่านเทวทัตเหรอ แล้วที่คนลวงอย่างเทวทัตทำกับโคตมมุนีล่ะ
ปล่อยพวกเราไปเถอะ
ไม่นะพวกเจ้าไปไม่ได้หรอก
ผู้ที่ควบคุมความโกรธไม่ได้จะพาเราไปสู่นิพพานได้ยังไงข้าจะไปด้วยคน
ไม่ได้พวกเจ้าไปไม่ได้นะหยุดพวกเจ้าไปไม่ได้
เราจะไปด้วยเราจะไปด้วย ไปกันเถอะ ไปเลย
หยุดนะ ท่านอาจารย์ ท่านเห็นไหมสารีบุตรกับโมคคัลลานะ หักหลังท่านจนได้ พวกเขาน่ะฉวยโอกาสตอนที่ท่านไม่อยู่พาภิกษุ กลับไปหาพุทธะกันหมดแล้วเนอะ
ข้ามันโชคร้าย ที่เจ้าไปอยู่กับพุทธะแต่จิตใจของเจ้ายังเหมือนเดิม เจ้าไม่มีวันเป็นพุทธะไปได้ ในรอบหลายร้อยปี จะมีพุทธะเพียงแค่คนเดียว
ไม่มีทาง
เจ้ากลับไปหาพุทธะซะ
ไม่ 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 ไม่